ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูแบตลิเธียมนะครับ NMC นะครับไมโครวัตต์ ยี่สิบเอ็ด เซลล์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ต่อเซลล์ ตัวนี้ก็ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ฮาวนะครับ แล้วก็เป็น Smart BMS นะครับ มีปลั๊กชาร์จให้ หนึ่ง ชุดนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊ก เอ็กซ์ ที เก้าสิบ นะครับ สายก็ สิบ เอ ดับเบิลยู จี นะครับ สายใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันนะครับในมือถือกันนะครับ ตัวนี้เป็น Smart BMS ของ เจ บี ดี นะครับ ต้องเปิดบลูทูธก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับ ในแอปพลิเคชันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ แล้วก็ capacity amp hour นะครับ ก็ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ก็คือ ยี่สิบ amp hour Charge mode on discharge mode off balance off ก็คือตอนนี้เขา balance เสร็จแล้วเขาก็จะ off นะครับ แล้วเขาก็จะเป็น auto นะครับ เมื่อมีการใช้งานแล้วก็แบตเซลล์ต่างๆ ลดลงนะครับ เมื่อมีการชาร์จเขาก็จะ balance เซลล์นะครับ Discharge mode เราไม่ได้ต่อโหลดใช้งานนะครับ เขาก็จะตัดไม่จ่ายไฟออกมานะครับ เราสามารถดูโวลต์ได้ตัวนี้ก็ แปดสิบหกจุดเก้าสี่ โวลต์นะครับ Current กระแสใช้งานปัจจุบันเราสามารถเอามามอนิเตอร์ได้ว่าขณะใช้งานเนี่ยกระแสเราใช้งานที่เท่าไหร่ พลังงานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูอุณหภูมิภายในแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ดูโวลต์ของแต่ละเซลล์ได้นะครับ ทั้ง ยี่สิบเอ็ด เซลล์นะครับ สีฟ้านี่ก็จะเป็นเขาจะ balance เท่ากันหมด สีเขียวก็จะเป็นอ่าเป็นโวลต์ที่สูงนะครับสุดนะครับ แล้วก็สีเทาก็จะเป็นโวลต์ที่ต่ำสุดนะครับ มันก็จะ diff อยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะครับ จะสังเกตว่าถ้าเป็น Smart BMS นะครับ ข้อดีคือเราสามารถวิเคราะห์ได้ในอนาคตที่เราใช้งานไปหลาย ๆ ปีนะครับ ว่าเซลล์ไหนมันมีปัญหานะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนเฉพาะเซลล์นั้นได้โดยง่ายนะครับ ไม่ต้องไปไล่เช็คแต่ละเซลล์นะครับ ซึ่งเมื่อเราไปไล่เช็คแต่ละเซลล์ บางครั้งแรงดันของแต่ละเซลล์อาจจะใกล้เคียงกันนะครับ แต่จริงๆกระแสของเขาเนี่ยประสิทธิภาพของเขาลดลงนะครับ มันก็จะบอกได้ยากนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามี Smart BMS เราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้นะครับ เมื่อมีการใช้งานนะครับ โวลต์มันก็จะ drop ลงผิดปกตินะครับ การที่ว่าเราจะวิเคราะห์ได้ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่มีโหลดดึงกระแสเนี่ย โวลต์มันจะดูยาก ถ้าเราไปวัดด้วยมิเตอร์ข้างนอก แต่ถ้าเราใช้งานไปแล้วด้วยเนี่ย ถ้ากระแสมันอ่อนหรือกระแสมันไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ โวลต์มันก็จะ drop ลงผิดปกตินะครับ นั่นคือสาเหตุที่เราวิเคราะห์แบตเสื่อมแต่มันไม่เสีย แต่ถ้าแบตเสียเนี่ยมันง่ายนะครับ โวลต์มันก็จะต่ำกว่าเพื่อน หรือว่าอาจจะเป็นศูนย์โวลต์หรือหนึ่งโวลต์ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถมี history เป็นกราฟได้นะครับ โวลต์นะครับ capacity amp hour นะครับว่าจาก ยี่สิบ amp hour เนี่ยมันจะมีcurve การใช้งานของเรานี่ใช้ไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิของแบตเตอรี่นะครับ อ่านี่นะครับ ก็เป็นแบตตัวใหม่นะครับ เป็น NMC ก็เป็นเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมี cycle รอบการชาร์จเออตัวนี้มันจะบอก cycle index ได้ด้วยนะครับ ก็คือรอบการชาร์จนะครับ ซึ่งทางร้านก็ เคลมไว้ว่ามากกว่า เจ็ดร้อย cycle ชาร์จนะครับ ก็ประมาณ สอง ปีขึ้นนะครับ ก็ถือว่า ลองเทคโนโลยีใหม่ๆดูบ้างนะครับ มันก็จะสามารถทำให้เราช่วยในการวิเคราะห์ ปัญหาต่างๆนะครับ ว่า กระแสเพียงพอหรือเปล่า มอเตอร์พันวัตต์นะครับ เจ็ดสิบสอง โวลต์เนี่ย เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ ว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นยังไงที่ความเร็วแบบไหนบ้างนะครับ